ทำอะไร
บิน
เออ
บินได้ด้วย อ้าว
อย่ากัดพี่คุณนะ เดี๋ยวเหอะ คุณเป็นอะไรก่อน เป็นอะไร แก้มได้แดงแดง หนู
บินได้
เออไล่เขาแล้วมาเล่นเอง <laughs> ไปเลย ไปยืนข้างหลังนู่น
บิน
ไม่ต้องบิน เดี๋ยวหัวทิ่ม
บินได้
ไม่ต้องบินได้หรอก
หนูบินได้ด้วย หนูบินได้ด้วยด้วย หนูบินได้ด้วย หนูบินได้ด้วย
เออเอออีหนูบินได้ อืม อืม เดี๋ยวคางแตกนะลูก